ผมไปซีเกมที่กัมพูชา เดือนหน้านี้ที่ถึงนี้ก็ ถือว่ามีสปอนเซอร์ใจดีครับ ที่เขาแจกสื่อมวลชน ทุกสำนักเลยนะ ที่ไปกัมพูชาครั้งนี้เป็นซีเกม นี่ครับ Grand Sport เขา แจกกระเป๋าให้สื่อมวลชนใช้ แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง กระเป๋านี่ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูกัน นี่ ดูซิมีอะไร เสื้อตัวแรก เสื้อโปโลนะ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตามป้าย สวยมากเลย เดี๋ยวขอขอแกะดูเลย ขอแกะดูเลย แกะเลยดีกว่า นี่ โอ้โห สวยมากเลยครับ ให้สื่อมวลชนเอาไปใส่ทำหน้าที่ นำเสนอข่าวที่นู่น ด้านหลังจะเขียนว่า Thailand อ่ะ ตัวที่สอง อ่ะอันนี้เป็นสีแดง สีแดง มูลค่า โอ้ดูเขามีดีเทลนะ ปกคอ เป็นรูปช้าง โอ้ สวยสวย ตัวนี้สวยจริง สีแดง โปโลเหมือนกัน ตัวที่สาม โอ้โห เยอะมากเลย อ่ะ สีขาว สีขาว เหมือนกันสกรีนไทยแลนด์ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่เป็น เสื้อแจ็คเก็ตนะ มูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาท โอ้โห หมดนี่นี่น่าจะหลายพันบาทอยู่นะ ที่ที่ Grand Sport ให้สื่อมวลชนมา ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยว่าแจ็คเก็ตเนี่ย สีอะไรบ้าง สีขาวและลวดลายเป็นไงเขาให้มาตัวหนึ่ง เห็นว่ามีสีอื่นด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้เขาแบ่งกันยังไง แต่ว่าผมได้สีขาว สีขาวมา โอ้ โอ้โห สวยมากครับ แจ็คเก็ตสีขาว ธงทีมชาติไทย Grand Sport ด้านหลังก็ สกรีนไทยแลนด์ นี่นะครับ ของ เสื้อผ้ากระเป๋าที่ Grand Sport ให้สื่อมวลชนไป ใช้งานกัน มหกรรมซีเกมที่จะถึงนี้ในเดือนหน้า ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ Grand Sport ครับ นี่รวมถึงตัวนี้ ตัวนี้เป็นซีเกมที่เวียดนาม ปีที่แล้ว นี่ก็ได้ใส่มาเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ